อไปที่หลวงปูดูไปจมกำลังจกักรพพรดตั้งแต่อดีตปัจจุบันแลอนาคตไปจมรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้แผ่ไปทั้งสามโลกธา,าตุโลกโอปาจิกะมนุษย์และสัตว์ทัางหลาย,ยังเวียนว่าย้าเกิดทั้งสามแดนโลกธา,าตุสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดแผ่ให้ผู้วิปภกับก,กะะบองทุนรมบัญโจเั้ามงหน้าและสาขา ผู้ที่อธิษฐานจะช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นก็พิมานปรับพงทั้งหลายส่งวิญญาณสาเพ